สุดจริงๆครับสมการรอคอยตะวันฉายปะทะซุปเปอร์บอน ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไฟที่ดูเดือดมากๆครับรายละเอียดในเกมการชกต้องบอกว่าขั้นสุดไม่มีการยืนบวกหมัดกันมั่วๆนี่มันคือเกมการชกวิธีการชกในระดับสูงจริงๆครับตะวันฉายที่ในตอนนี้ต้องบอกว่าขาขึ้นสุดๆครับเหมาะสมมากๆทั้งในเรื่องของอายุและก็ร่างกายครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอนก็ดีไม่น้อยไปกว่าตะวันฉายครับด้วยลูกประสบการณ์ก็ยังมีความเก๋าครับสามารถรับแรงกระแทกจากแข้งซ้ายของตะวันฉายได้มันก็ไม่ธรรมดาแล้วครับแถมยังสามารถหาช่องว่างจุดโหว่ในการเล่นงานตะวันฉายได้อีกด้วยมันเป็นเกมการชกที่สนุกดุดันครบเครื่องจริงๆล่ะครับนอกจากตะวันฉายจะทำได้ดีมากๆในไฟนี้ครับอีกคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆก็คือซุปเปอร์บอนแหละครับที่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยคนที่คลาสสูงมากๆครับขนาดไม่ได้ต่อยในกติกามวยไทยมาหลายปีครับเดินสายต่อยแต่คิกบ็อกซิ่งครับแต่ก็ยังทำได้ดีขนาดนี้ถึงแม้ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยซุปเปอร์บอนอาจดูเหมือนว่าเวลาออกอาวุธเนี่ยยังดูติดๆขัดๆครับไม่เป็นไปดังใจแต่ก็ยังว่าครับร้างมวยไทยไปนานแต่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับสำหรับซุปเปอร์บอนมาทางด้านตะวันฉายที่พกความสดมาบดเก๋าอย่างเต็มที่ก็สมศักดิ์ศรีมากๆในฐานะแชมเปี้ยนเจ้าของบัลลังก์มวยไทยเฟเธอร์เวทนะครับไม่เกรงกลัวรุ่นพี่ครับเดินลุยใส่สุดไม่ยั้งครับเซนส์มวยเนี่ยทันกันมากๆครับถึงแม้ว่าทางด้านตะวันฉายเองจะโดนเตะก้านคอแบบจังๆไปหลายดอกแต่ก็ยังคงแรงดีฟิตถึงครับร่างกายนี่ดีมากๆถ้าเป็นคนทั่วๆไปหรือนักมวยคนอื่นโดนขนาดนี้คงต้องได้นอนเปหามส่งโรงพยาบาลเป็นแน่ล่ะครับเอาล่ะครับเรามาดูเกมการชกกันดีกว่าล่ะครับว่าทั้งคู่นั้นจัดเต็มจัดหนัก และมีรายละเอียดการชกอะไรบ้างครับในแต่ละยกไปดูกันครับเริ่มมายกที่1เปิดมาก็แลกแข้งกันไปกันมาแหละครับในยกนี้ซุปเปอร์บอนเตรียมรับมือแข้งซ้ายของตะวันฉายได้ดีมากๆครับเวลาที่ตะวันฉายเตะซ้ายมาซุปเปอร์บอนเนี่ยก็แก้ด้วยการที่ทิ้งหมัดขวาไปทั้งไหล่แหละครับโดนไปหลายดอกเหมือนกันแหละครับสำหรับตะวันฉายก่อนที่ช่วงปลายยกตะวันฉายจะงัดศอกมาแก้หมัดของซุปเปอร์บอนแหละครับจบยกนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับสูสีมากๆครับมาต่อกันที่ยกที่2ยกนี้ตะวันฉายใช้ลูกถีบมากขึ้นครับทำให้ระยะหมัดของซุปเปอร์บอนเนี่ยมันห่างตัวครับและตะวันฉายเองได้ใช้ลูกถนัดอย่างลูกเตะที่ต้องบอกว่ามีความถี่และหนักจริงๆครับในการออกแข้งซึ่งช่วงต้นยกถึงกลางนะครับเหมือนว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยยังจะแก้ลูกถีบลูกเตะไม่ได้ครับจนมาปลายยกครับซุปเปอร์บอนลงทุนหนักครับด้วยการเอาชายโครงให้ตะวันฉายเตะครับเพื่อที่จะเข้าไปถึงระยะหมัดของตัวเองครับ และมันก็ได้ผลครับฮุกซ้ายของซุปเปอร์บอนเนี่ยเข้าเต็มหน้าของตะวันฉายเต็มๆครับจนตะวันฉายยิ้มแห้งกันเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่ายกนี้เนี่ยซุปเปอร์บอนคิดช้าไปครับเลยทำให้ภาพรวมตะวันฉายนั้นดูดีกว่าครับเริ่มมายกที่3ซุปเปอร์บอนเหมือนรู้ตัวว่าต้องออกอาวุธให้เยอะขึ้นครับเลยกลายเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมรุกใส่ตะวันฉายครับยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อที่จะได้ออกหมัดและยกนี้ครับซุปเปอร์บอนเริ่มนำลูกเตะพับในมาใช้ มันเลยทำให้ตะวันฉายนั้นโดนตัดกำลังไปเช่นกันแหละครับซุปเปอร์บอนเดินไปชิดตัว ชวนตะวันฉายนั้นแลกศอกครับโดนกันทั้งคู่แต่แปลกที่ยังไม่มีใครได้รับรอยแผลแตกเลยแม้แต่คนเดียวครับต้องบอกว่ายกที่3นี้ซุปเปอร์บอนทำได้ดีมากๆครับในการเดินเปิดเกมรุกเพื่อแก้ทางลูกถีบของตะวันฉาย มาต่อกันที่ยกที่4ต้องบอกว่ามันวัดกันที่เรี่ยวแรงจริงๆแหละครับว่าใครนั้นจะฟิตมากกว่ากันครับมันเริ่มเห็นผลเพราะทั้งคู่เริ่มอ่อนล้าช้าลงไปเรื่อยๆครับซึ่งทางซุปเปอร์บอนเองเห็นได้ชัดเลยว่าเขานั้นเริ่มหมดแรงแล้วครับเพราะโดยการที่เอาตัวเองรับแข้งของตะวันฉายมากเกินไปครับซึ่งสวนทางกับตะวันฉายที่ยังพอมีแรงอยู่ครับและออกอาวุธได้ชัดเจนกว่ามากๆในยกนี้ครับและมีลูกหนึ่งครับที่ตะวันฉายเตะแล้วซุปเปอร์บอนจับขาได้ครับและพยายามที่จะตัดล่างตะวันฉายลงไปครับแต่มันก็วืดครับเลยทำให้ ซุปเปอร์บอนนั้นเสียหลักล้มลงไปเองครับซึ่งมันทำให้เสียแรงมากๆแหละครับสำหรับซุปเปอร์บอนมาต่อกันที่ยกสุดท้ายครับก็แลกกันไปกันมาแล้วครับแต่ตะวันฉายยกนี้ ดูต่อยได้มั่นใจมากๆครับใช้ลูกถีบได้เนียนตาสุดๆจนแอบนึกถึงสามารถกันเลยทีเดียวแล้วครับและยกนี้ซุปเปอร์บอนแพ้แรงเห็นๆครับไม่สามารถออกอาวุธได้ตามที่ต้องการแม้ว่าทางด้านของเทรนเนอร์หรือพี่เลี้ยงเองเนี่ยจะสั่งให้ซุปเปอร์บอนเดินก็ตามแต่ครับแต่ก็ยังว่าแหละครับเมื่อ คนเรามันหมดแรงแล้วครับจะทำอะไรมันก็ยากไปหมดแหละครับหลังจากครบ5ยกครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นไฟท์แห่งปี ไฟท์ส่งท้ายปีที่สุดยอดมากๆครับต้องยอมรับว่าทั้งคู่เตรียมตัวมาดีมากๆครับมันก็กินกันแค่ความสดแหละครับในไฟท์นี้ตะวันฉายสามารถป้องกันแชมป์ได้ส่วนซุปเปอร์บอนก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไปครับทั้งมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งครับไฟต์ต่อไปขอโจณัฐวุฒิปะทะซุปเปอร์บอนในกติกามวยไทยนะฮะแล้วก็ตะวันฉายปะทะชิงกิตในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็คงจะมันน่าดูแหละครับเป็นยังไงบ้างครับกับไฟต์ระหว่างตะวันฉายปะทะซุปเปอร์บอนหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ